องค์กรคริสตจักรแห่งนิมิตได้เกิดขึ้นด้วยนิมิตที่พระเจ้าทรงให้กับศาสนาจารย์สิทธิชัย ว่องวีรยุทธ์ และได้จดทะเบียนเป็นองค์กรคริสตจักรในสังกัดสหกิจ christian แห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบสอง จากนั้นได้เริ่มมีการบุกเบิกตั้งคริสตจักรขึ้นในหลายๆภูมิภาคของประเทศไทย นิมิตขององค์กรคริสตจักรแห่งนิมิต องค์กรคริสตจักรแห่งนิมิตมีนิมิตที่จะทำให้พระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์สำเร็จ โดยการประกาศข่าวประเสริฐกับคนทุกชนชาติ สั่งสอนและสร้างคนตามแบบพระคริสตธรรมคัมภีร์ และตั้งคริสตจักรที่แข็งแรงตามแบบพระคัมภีร์ทั้งในจังหวัดของเรา ประเทศไทย และทั่วโลกรวมทั้งเป็นพรแก่คริสตจักรทั้งหลายของพระเยซูตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ปรัชญาองค์กร หนึ่ง มีพระเยซูเป็นเจ้าของ และเป็นศูนย์กลางของทุกคริสตจักร สอง มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำสูงสุดดุจเสาเมฆเสาเพลิงของคริสตจักร สาม มีพระคัมภีร์เป็นรากฐานและบรรทัดฐานในการดำเนินคริสตจักร สี่ มีนิมิตแห่งพระมหาบัญชาและพระปฐมบัญชาเป็นเป้าหมายในการขับเคลื่อน ห้า มีความรักและเอกภาพที่สมบูรณ์ อุดมคติขององค์กร มั่นคง มั่งคั่ง เติบโต มีสง่าราศี เต็มด้วยฤทธิเดชการเจิม เป้าหมายขององค์กร สมาชิกในองค์กร หกพัน คน คริสตจักร สองร้อย แห่ง ปัจจุบันสมาชิกในองค์กร สามพันหกสิบเจ็ด คน คริสตจักรและกลุ่มในประเทศไทย เก้าสิบสี่ แห่งใน สามสิบสี่ จังหวัด คริสตจักรและกลุ่มในต่างประเทศ จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ สวิตเซอร์แลนด์ สเปน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว งานสี่แกนหลักขององค์กร หนึ่ง ฝ่ายวิญญาณ สอง ฝ่ายบริหาร สาม ฝ่ายพันธกิจ สี่ ฝ่ายสังคม นับตั้งแต่ก่อตั้ง องค์กรคริสตจักรแห่งนิมิตได้มีการเจริญเติบโตขึ้นมากมาย คือจากคริสตจักรที่ร่วมนิมิตเพียงไม่กี่แห่ง และสมาชิกจำนวนหลักร้อย สู่การเดินทางผ่านไปในแต่ละปี เราเห็นองค์กรมีการอวยพรมากขึ้น ขยายออกไปไกลขึ้น มีทีมผู้นำร่วมกันรับใช้ สมาชิกร่วมใจตอบสนองเชื่อฟัง เราเติบโตขึ้นทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ ไม่ว่าเราต้องเผชิญอุปสรรคในการเดินทางแค่ไหน พระเจ้ายังคงอยู่เคียงข้างเราเสมอ และเรายังคงเดินไปด้วยกัน รับใช้ผูกพันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเคลื่อนต่อไปด้วยนิมิต เพราะเราคือ องค์กรคริสตจักรแห่งนิมิต ท่านสามารถมีส่วนร่วมรับใช้กับองค์กรของเราได้ เพื่อขับเคลื่อนพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ โดย รับผิดชอบบทบาทการรับใช้ในปัจจุบันของท่านอย่างเต็มกำลัง อธิษฐานเผื่อองค์กรคริสตจักรแห่งนิมิตอย่างต่อเนื่อง ร่วมถวายเพื่อสนับสนุนการทำงานบุกเบิกพันธกิจ